ยะโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dance Now สองนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูกันอีกทีนะคะ ผ่านมากี่วันวะ ประมาณผ่านมาสามวันแล้วกับการเปิดโค้ดเบต้านะ ก็ยังมีหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ ก็มีบั๊กไปหลาย ๆ เรื่องนะ <laughs> เออ ก็ยังมีบั๊กอยู่นะ แต่คือแบบฟินกับการรับของมากแม่เอาใครเชิญมาอีกแล้ว ไม่ไป <laughs> รับบทใครเชิญมาไม่ไปฮะ ไม่ไป โอ้ยเนาะไม่ได้เปิดเพลงใช่ไหมโอเค ของก็จะมีเยอะมากนะคะ ที่เราเพิ่งเปิดไปก็จะเป็นโรงงานผลิตตรงนี้นะคะนี่แต่มันต้องย่อยของอะย่อยไม่ได้ ไม่เอาไม่ไป นั่นผลิตไม่ได้ ต้องเอานี้มาวาง ผลิตไม่ได้วัตถุดิบไม่พอ เป็นเครียด โอเค แล้วก็อันนี้เป็นสตูเมจิก ก็จะเหมือนเสริมเอฟเฟกต์อะครั้งก่อนตอนเซิร์ฟนูนก็เสริมไปเท่าไหร่วะ เยอะอยู่ ภารกิจก็เยอะมากแม่ ทำไปเลย ทำไปแบบตะหลิวตะเหลือกทั้งวัน อืม แต่ก็หนุกดีนะ คือแบบไม่รู้ว่าเขาเปิดตัวเต็มแล้วมันจะมีภารกิจเยอะแล้วก็ของเยอะอย่างนี้ไหมนะ ถ้ามีคือแบบดีงามเนี่ย ภารกิจให้ทำ อี เอ็กซ์ พี เยอะมาก คือเวลอย่างฟินๆเลยอะอันนี้ก็ในปาร์ตี้ดวลเต้นได้รับ สามร้อย perfect ใช่ไหม ดู อี เอ็กซ์ พี ที่เขาให้มาดิ โคตรเยอะ ถ้าเปิดตัวเต็ม อี เอ็กซ์ พี ได้อย่างนี้คือแบบไม่ต้องทำเลย ถ้าจะเวลคือทำภารกิจอย่างเดียวเลย ส่วนของก็จะจุดตามนี้นะคะ อันนี้เวลาออนไลน์นี่ที่เขาให้มาเล่นกันก่อนนะคะ สวัสดิการเช็คอินนะคะมันเป็นเช็คอิน แล้วก็อะไรอีก มีข้อความใช่ไหม เขากดไลค์ให้คุณ เรากดไลค์ได้ไหม กดไลค์ตรงไหนวะ กดไลค์ตรงไหนวะ ยังกดไลค์ไม่เป็นเลยเฮ้ยกดไลค์ยังไงอะ ส่งเป็นแค่นี่ มีแฟนคลับ <laughs> มันก็เป็นหนึ่งในภารกิจเหมือนกันนะที่หาเพื่อนเนี่ย แล้วก็ อุ้ยเยอะอะ จำแทบไม่ได้แล้วมีอะไรบ้าง <laughs> อันนี้โรงงาน โอเค แล้วก็มีโรงเรียนไอดอลใช่ไหม หอ นี่ไงเพิ่งเปิดมาเมื่อวาน นี่ มันเป็นแปลนนะคะ แปลน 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 โบย เดี๋ยว ชุดผู้หญิง ชุดผู้หญิงผู้ชายเอาไปใส่ เครียดเลยจังหวะนี้ เออ เอาดิ เท่จัด มันบั๊กนะคะ มันบั๊ก สุ่ม นี้จะเป็นชุดเลยนะคะ ว้าว แต่ละวันมาไม่ซ้ำกันเหรอ ขอพร เราจะใช้สัก สัก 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 สักนี้นะคะ อะไรครับเนี่ย ดูซิว่าทดสอบความเกลือของเกมนี้นะคะ เออ มาว่ะ ชุดมาว่ะ ชุดมาจากไหนวะ เดี๋ยวนะ มันมีให้ดูตัวอย่างไหม มีปะ อ๋อ นี่ไงตัวอย่างอยู่ในนี้ เมื่อกี้ที่เราได้ อู้ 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 เยอะอยู่นะ เราได้ชุดนี้ โอ๊ย เกลียดความเอาผู้ชายมาเป็นนายแบบว่ะ ชุดนี้นะคะ นี่ เอฟเฟกต์ เออ เป็นไงล่ะ เออ เออ เราจะสุ่มต่อนะคะ ดูซิว่า ดูซิว่าเราจะได้อะไร เอา ฟิง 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 เมื่อกี้ได้ชุดมาแล้วนะคะ รอบสองเกลือจ้า จัดไป เราอย่าได้แคร์ เพราะเรามีเพชรเยอะ รู้สึกรวย รู้สึกได้รับความรวย หืม ได้รองเท้าสีแดงมานะคะ ไปต่อค่ะ เพราะว่ายังไม่หมด ชงผมมาจ้า ไปต่ออย่าได้แคร์ ยังไงจังหวะนี้ ฟิง มาอีกหนึ่งชุดจ้า ไปต่อ อันจะเป็นได้ชุดเลย แต่อีกอันจะเป็นได้เป็นเกลือล้วนๆอือหือ อือหือ ไม่มีปิด immersion เหรอ อุ้ย อืม มาว่ะ สุ่มต่อไม่รอแล้วนะ ผิดอัน ไป เมื่อกี้เราซื้อมาเท่าไหร่วะ มันดูตรงไหนวะ อืม เกลือ ทำไมมันไม่มีให้ดูว่าเรามีการ์ดกี่ใบวะ มาอีกแล้วรองเท้าจ้า รองเท้าม่วงก็มาคราวเนี้ย เนี่ยรองเท้าอันนี้ ว้าว ชุดเดิม ชุดดำ ในแต่ละวันมันน่าจะไม่ซ้ำกันหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ เมื่อวานมันน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าวะ โอ้ หมวกพยาบาลมาว่ะ มันก็มีทั้ง ทั้งเกลือแล้วก็ แล้วก็ไม่เกลือนะ มาอีกแล้ว มีหูแมวด้วย ไปต่อ สุ่มแบบนะ ถ้าในแบบเล่นจริงๆแล้วแบบ เขาเปิดจริงๆแล้วแบบเพชรแบบ อื้อหือ เยอะขนาดนี้คือแบบ เอี้ยงเนี้ยเลยแหละ คงทำได้แค่ฝันนะ <laughs> คงทำได้แค่ฝันนะ รองเท้ามาอีกแล้ว เราไปสุ่มแปลนด้วยไหม เดี๋ยวสุ่มอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เราค่อยไปสุ่มแปลน หรือจะเอาไอ้นี่ไปแลกก็ได้นี่ว่า เนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ลองสุ่มแปลนดูนะคะ น้องกี้ก็โวยวายเก่ง แปลนจะใช้คูปองสุ่มนะ แต่คูปองก็ใช้นี่ซื้อได้ ใช้เพชรซื้อได้นะคะ นี่แน่ อุ้ย แปลนออกยากว่ะ ออกอย่างยากเลย นี่ไง เป็นชุดนี้ออกแล้ว นี่ไง เราจะมาซื้อแป้นตรงนี้เลยก็ได้นะ นี่ทรงผม เจ็ดสิบห้าเหรอ สุ่มเอาไปซื้อดีกว่า <laughs> เพชรผมเยอะ เพชรผมเยอะ นี่ขนาดไม่ได้ออน ไม่ได้ออนวันแรกนะเนี่ย วันแรกไม่ได้ออนเอา ไม่ได้ออนเลยอดได้เพชรนะคะ มาออนแค่วันเมื่อวานกับวันนี้ ก็เลยได้เพชรมาแค่นี้นะคะ ชุดมาแล้ว ชุดสีดำ ฟิง รับบทสุ่มจน แอะ สุ่มจนแบบนี่ไงหมดแล้ว <laughs> เอาสุ่มสุ่มสุ่ม ชุดเดิมอีกแล้วว่า มันก็ออกยากอยู่นะชุดอื่นเนี่ย มันก็ออกยากอยู่นะ ส่วนไอ้ของเกลือที่ใช้มาก็ไปใช้นั่นค่ะ นี่ไง สร้างแม่มเลย ไม่ไป นี่ สร้างเลย หายากเว้ย ไม่ออกสักที สร้างเลย ไม่ไป ไม่ไป หนูไม่ไป เฮ้ยชุดนี้ก็สวย แลกมาก่อน แลกมาก่อน เออ ชุดนี้ก็สวยนะ นี่ชุดพยาบาล รองเท้านี่ไม่ต้องใส่กันแล้วใช่ไหม แลกมาด้วยปะ แลกมาด้วยสักอันแล้วกัน ไอ้ถุงมือ แลกรองเท้ามาแล้วกันนะคะ โอเค ไปดูซิว่าเราสร้างได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าของสร้างแบบนั่นหรือเปล่านะ อุ๊ย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย ชิงโชคเหรอ เฮ้ย ชิงโชคก็มี คืออะไรอ่ะ มันไม่มีขึ้นอ่ะเธอ ชิงไม่ได้อ่ะ อ้าว เฮ้ย บั๊กอีกแล้ว อะไรอ่ะ อะไรโชค มันไม่ได้ มันบั๊ก <laughs> มันบั๊กดิ <laughs> โอ้ย เครียด เครียดเลยจังหวะนี้ ขอพรกับชิงโชค แต่ชิงโชคไม่ได้คือบั๊กนะคะ โอ้ย เป็นเครียด ชิงไม่ได้ก็ไม่ชิงเว้ย ศัตรูเมจิก เดี๋ยว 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 เอาชุดมาใส่นะคะ เราอยากให้ชุดไหนมีเอฟเฟกต์ ชุดที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะ อุ๊ย ออกมาทำไมเรา มา เดี๋ยวจะลองดู อันนี้อัปเกรดเวทมนต์ก็คือ ก็คืออะไรล่ะ ต้องใส่จากชุดเข้าไปเหรอ เดี๋ยวลองชุด ชุด ชุดไหนวะ ชุดนี้แล้วกันนะคะ เออ อัญมณีสีแดงที่เรามีอยู่นะคะ แล้วไงต่อ เอา โอเค นี่ไง เรียบร้อย ไม่มีให้ซื้อด้วย อุ้ยน้ำตาจะไหล มันไม่มีให้ซื้ออะ ปกติมันมีให้ซื้อนะคะ แต่รอบนี้ไม่มีให้ซื้อว่ะ อะไรกันล่ะครับเนี่ย มันไม่มีให้ซื้อ no อืม ถึงไหนละ นี่ ถ้าเราอัพขึ้นมาสูงๆแล้วจะได้อย่างนี้นะคะ นี่มีแบบฟุ้งฟิ้งน้อยๆเนี่ยสีแดงน้อยๆรอบๆตัว เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอ่อ ถ้าอัปเกรด นะ ไอ้นี่ไม่ใช่ อัปเกรดจะใส่ตัวนี้นะคะ อือฮึ เออนี่ไง หายังไงวะเนี่ยจำไม่ได้ เฮ้ยไม่ต้องหา ไม่ต้องหาพวกเธออัพเมมเลยเออ อุ้ยใช้เปลืองอยู่นะ เปลืองแล้วไงใครแคร์ อัพเต็มไปเลย เต็มยังสุดแล้ว แล้วก็ไปใช้คราวเนี้ยเออ แล้วก็ลองใส่ดู ป๊าดนี่ไงอย่าเผลอขายซะละอัพมาแล้วน่ะ นี่คือชุดที่อัพแล้วนะคะ ชุดที่ได้มา ใส่ชุดนี้ไว้แล้วกันนะคะ รองเท้า ทรงผมเหรออุ๊ยหัวล้านไม่ เอา โอ้ มันจะมีทรงผมบัก ออกมาข้างนอกใช่ แล้วกูใส่อะไรได้บ้าง ใส่ได้แต่พวกนี้อ่ะเหรอ อ่ะใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ เครียดเลยกู เครียดเลย บักออกมาข้างนอกหัวล้านเฉยเป็นไซตามะไปแล้ว ได้มาเพิ่มอีกแล้วนะคะเพชรเป่าวี่ใช้แบบ ใช้แบบ รวยจัดจ้ะ ชอบความรวยดีจังเลย มาดูโรงงานกัน โอ้โห ใช้เยอะมาก แล้วรวมไม่ได้ด้วยเราต้องไปหาผลิตมานะคะ หรือเราจะย่อย เนี่ยย่อย จะย่อย ย่อยค่ะ ไม่ต้องมีไม่ต้องมี ย่อยวนไป เดี๋ยวลองย่อยให้หมดก่อน เธอกว่าจะสร้างชุดมึงได้เยอะชิบหาย ยิ่งเป็นชุดม่วงที่แบบเยอะมากแม่ ดู ขนาดอันนี้ยังไม่นั่นยากเลยอะ ผลิตไม่ได้ด้วยนะ ถือก็จะเป็นจังซี่อะค่ะ อุ๊ยมีรอยจูบจุปุ๊จุปุ๊ออกมาด้วย เด็กชุดไหนดี ชุดนี้ไหม ชุดนี้ เดี๋ยว เราต้องไปหานี่มาว่ะ อุ้ยมันใช้เยอะมากเลยอะห้าร้อยกับสามได้ไหม เราต้องไปหาจากตรงไหนวะเนี่ย ซื้อไม่ได้ด้วย ไม่มีให้ซื้อ น้ำตาจะไหลหูเราจะต้องมาหาตรงโรงเรียนไอดอลนะฮะ นี่ นี่ ไม่ใช่ตรงนี้สิ นี่ นี่ไง พันดันด่วนนะคะ เอาไป โอ้โห เยอะมากนี่ โอ้เยอะมาก เดี๋ยว ทำไมเยอะเบอร์นั้นน่ะ ทำไมมันเด้งมาตรงเนี้ย ไม่เด้งสิ เอาเป็นว่า ไม่ค่อยรวม <laughs> มันเยอะมาก มันเยอะมาก รวมไม่ไหวแล้วนะคะ เออก็มีตรงไหนอีกอะ ออฟฟิศเหรอ ที่ออฟฟิศ คอนเสิร์ต นี่ ไอ้ตรงเนี้ย จำไม่ได้แล้วมันหาจากไหนนะ เมื่อกี้เราทำอะไรวะ รู้สึกว่า ไอ้นี่ แล้วเราทำแบตหมด ฉันไม่ได้ชาร์จแบต ฉันทำแบตหมดไปแล้วอะ ฉันก็เลยส่งน้องๆไปไม่ได้นะคะ โหดร้ายมาก เป็นอะไรที่โหดร้ายมาก มันต้องไปหาการ์ดเพิ่มเนี่ยว่ะ มันหาการ์ดจากตรงไหนอะ ตอนที่เขาสอนก็ไม่ได้อ่าน เป็นไงล่ะ จบแล้ว แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนะ ห้องแบบว่าเราไป สิ่ง ยู เอฟ พี จะเพิ่ม มันจะมีเวลาเปิดกลางวัน ก็จะเป็นสายหาดกลางคืนก็จะเป็นสวนสนุกนะคะ ก็เข้าไปสักห้องก็ได้ แล้วก็ยืนแถแหล่อยู่นั้นอะ ถ้าไม่ว่างเล่นก็ไปยืนแช่ เล่นกับคุยกับเพื่อนได้ ส่วนชุดว่ายน้ำ อือฮึ อ๋อ ส่วนชุดว่ายน้ำลงสระได้นะคะ โอเค ไหนดูสิ โอ้ ก็ได้อยู่นะ เข้าสู่ ไม่มีชุดว่ายน้ำ <laughs> เกลียดจังเลย แล้วไม่มีปีกเดินโคตรช้า เดินแบบชิลมาก คือแบบ ถ้าจะแบบให้มีไอ้นั่นทำไม ทำไม คือทำไมไม่เอาชุดว่ายน้ำไม่ซื้อวะ งง อะไรก็ไม่รู้ พวกเธอ ฉันได้ชุดนี้แล้ว เป็นเครียด เฮ้ย เราก่อนนั้นที่สุ่มไม่ได้วะ นี่ยังไงล่ะ เราลงว่ายน้ำได้แล้ว เกลียดจังเลยอะค่ะ ก็ซื้อมาทำไม ย่อยได้ไหม อันนี้รวม นี่ไง จะรวมได้อย่างนี้ ชึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีทองนะคะ จะรวมไป อุ้ยได้น้อยมากเลย ยังทำอะไรไม่ได้เลยผลิตดู ต้องใช้ตั้งร้อยหนึ่งนะ ว้าว เยอะกว่าเดิมอีก จบจบพอ พักก่อนพักก่อน ชิงโชคก็ไม่มาสักที อย่าเพิ่งใช้เพชรหมดนะ ให้แบบเหลือๆไว้บ้าง เผื่อแบบมีกิจกรรมกิจกรรมอื่นหรือแบบ แนวอื่นที่เราต้องใช้เพชรนะ พวกเธอ อย่าไปหาใช้หมดเหมือนฉันนะ ฉันจะไปว่ายน้ำ อืม เอาปิดแล้ว เอา บ่ายสามเหรอ โอ้ย แล้วเราเปิดแปดหาสิบ อืม เราเปิดอีกทีตอน อ๋อ พักเที่ยงก็มา อ้อน พอได้ชุดว่ายน้ำ ก็ไม่ได้คืออะไร อยากจะกรี๊ด ห้าขวบ ชะ อืม ซื้ออันนี้แล้วมาเลี้ยงได้ไหม เอาแล้ว หาเรื่องอีกแล้วฉัน เอาอะไรอีกอะ อัปปาก้าน้อย บัวลอยบ้องแบ้วคืออะไรวะ อยากรู้ก็ซื้อมาเลี้ยงสิจ๊ะ กระเป๋า ซื้ออะไรมาเมื่อกี้นะ นี่ไงล่ะ ใช้ เพิ่ม ใช้ ใช้ไข่เดือสัตว์เลี้ยง เอาแล้วสัตว์เลี้ยงฉันอยู่ตรงไหนล่ะ ใช้ไปแล้วอะ สัตว์เลี้ยงอยู่ไหน เอาน้องอยู่ไหนวะ อื้อ สัตว์เลี้ยงฉันอะ ฉันหาสัตว์เลี้ยงไม่เจอ อยู่ไหนวะ ฉันหาสัตว์เลี้ยงไม่เจอ สัตว์เลี้ยงอยู่ตรงไหนวะ นั่นนี่ เอาไว้ค่อยหาแล้วกันเนาะ เอาเฮ้ย แล้วน้องจะเลี้ยงจากตรงไหนอะ เติมพลัง เติมพลัง โอ้ my god collection บ้านเหรอ อุ้ยมีสมุดภาพเลย แต่ไม่มีอะไร what the fuck ว่างเปล่า นี่ อันนี้ด้วย คูปองจะ ไอแหล่ง แหล่งรับของจะอยู่ตรงนี้นะคะ คือแบบโคตรดีอ่ะ ดู ยำ เยอะเยอะรวยค่ะรวย รับ รับวนไป ยังไม่เสร็จ ไอ้นี่ล่ะ นี่ ตัวนี้ก็รับได้ มันเป็นความสำเร็จของเราเองนะคะ โอเค ก็ไปเรื่อยๆนะ เยอะอะ อืม เอา เอาไปว่าติดแล้วกัน ถ้า ถ้าเข้ามาเล่นอะ อืม <laughs> เป็นเครียด โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาส่องแค่นี้นะ เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า โหมดมีโหมดอะไรบ้างเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย